ดีค่ะเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับ Creamy อีกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้นี่ค่ะเมนูของเราก็คือหมูหันค่ะเพื่อนๆหมูที่เราจัดการเรียบร้อยนะคะแต่ยังไม่ได้หมักแต่อันนี้คือหมูที่เราหมักเรียบร้อยนะคะในกล่องวันนี้เราจะมีหมูทั้งหมดสองตัวนะคะเพื่อนๆเพราะว่าวันนี้เรามีการกางเต็นท์แคมปิ้งกันนะคะที่ทุ่งนานะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีมากๆลมเย็นสบายนะคะวันนี้เสียงอาจจะ ไม่น่าฟังเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเป็นหวัดเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาทำการหมักหมูอีกหนึ่งตัวนะคะตัวแรกที่หมักไปเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือตัวที่สองที่เรากำลังจะทำการหมักนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ ก็จะกินได้ประมาณสิบคน ถึงสิบห้าคนขึ้นไปนะคะเพื่อนๆแต่วันนี้เรามี สองตัวเลยค่ะเราจะทำยังไงดีถึงจะกินหมดค่ะเพื่อนๆ ค่ะทุกคนขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการเตรียมเตาถ่านนะคะแล้วเราก่อไฟเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ เตาของเรานี่คือเรา สูตรพิเศษนะคะเตาแบบพิเศษนะคะเพื่อนๆสำหรับเรา เพื่องานนี้โดยเฉพาะก็คือ หมูหันนะคะเพื่อนๆนี่นะคะหมูที่เราหมักเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็จะมีไม้นะคะเตรียมไว้รอทำหมูนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้ก็คือจะเป็นขั้นตอนที่เราจัดท่าทางให้น้องหมูนอนนะคะเพื่อความปลอดภัยเวลาที่เราย่างนะคะเพื่อนๆเพิ่มความแน่นหนาให้กับไม้ที่เราใช้ย่างนะคะเพื่อนๆเราต้องใช้ลวดใช้อะไรมัดให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆในระหว่างที่เรา ย่างหรือว่าเราทำหมูหันหมูเราจะได้ไม่ร่วงไม่หล่นนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เรา เพื่อความปลอดภัยนะคะเพื่อนๆเราใช้ลวดดึงอย่างดีนะคะเพื่อนๆเตรียมความพร้อมนะคะระหว่างที่เรารอไฟก็จะมีอีกแผนกหนึ่งที่กำลังกางเต็นท์ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะน่าสนุกมากเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะทุกคนพอเราจัดแจงท่านอนให้น้องหมูเรียบร้อยเราก็จะมาทำการย่างหรือว่าทำหมูหันกันเลยนะคะเพื่อนๆเกิดปัญหานิดนึงคือไม้ที่เรา ขุดไว้ที่เราตั้งไว้นะคะเพื่อนๆคือมันมีระดับที่สูงกว่าเตานิดนึงค่ะเพื่อนๆเรากลัวว่า หมูจะ ไม่สุกหรือว่าสุกช้านะคะเพื่อนๆไฟอาจจะไม่ถึงเนาะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเห็นว่าท่อกับพื้นดินนี่คือก็อยู่ลึกเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเราก็เลยจะปรับระดับของ ไม้ที่เราขุดไว้นะคะเพื่อจะเป็นตัวรองในการย่างหมูของเรานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเราปรับระดับเรียบร้อยนะคะ อ่าโอเคแล้วค่ะเพื่อนๆทีนี้ได้ได้ในระดับที่เราต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันเลยค่ะว่าหมูหันของเราจะอร่อยกรอบนอกนุ่มในขนาดไหนค่ะเพื่อนๆรับรองความอร่อยโดยเชฟค่ะเพื่อนๆ
เพิ่มความกรอบบ่ <laughs> หมูหัน หมูหัน
เส้นกลางมันหรือบอกคือหน่อย
สายไฟสุดยอดเลย
<laughs>
ไม่สายไฟยาวมากเอาสาย
อืม
ขึ้นสปอตไลท์ตรงนี้โอเคเลยเนี่ย
แล้วเปิดเพลงใส่ใจคนซื่อๆเนี่ย
อย่าเว้าหลายเขาแฮ่งลองเบิ่งแล้วหมูหัน
ไม่อาบน้ำยังยังใช่ไหม
ตายเลยสองอันน่ะ
คุณหมอเปิดอยู่นี่ได้ยินฮอดพู้นเดะ
เอาอีหยังมาทันแล้ววะเนี่ย
ไม่สั่งมันอันแข็งก็เลยเหยียบ